สวัสดีครับ อยู่กับผม Dewdugdui คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมมีคลิปใหม่ๆ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน EP นี้เป็นใครไม่พูดเยอะไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิทย์จากฟาร์ม Department of Scales นะครับ
โอเคครับ Department of Scale นี่ มันมีความหมายว่าไงครับพี่
เป็นแผนกเก็บงูครับ
เก็บงูให้ตัวเอง
ฮะ
เก็บงูให้ตัวเองหรือเก็บงูให้อะไรครับพี่
เก็บงูให้ตัวเอง
อ๋อ เก็บมาระยะเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับแผนกเก็บงู
เก็บมาทั้งหมดเนี่ย9 เดือนครับ
โอ้โหในระยะเวลา9 เดือน ได้มากี่ตัวพี่
40 ตัวครับ
นะถือว่า basic เลยน้อยๆเลยใน 40ตัวนี่คือเดือนละตัวเดือนละ2ตัวหรือมา
อืม
peak ช่วงไหนพี่ที่มันปลดล็อกเข้ามาให้ถึง40ตัวอย่างรวดเร็ว
จริงๆเนี่ยพีคตอนที่มาเจอเพื่อนครับ พอมีเพื่อนปุ๊บเนี่ยเราก็ ต่างคนก็ใส่ไฟกันจน
อ๋อคือถูกคอ
ใช่ใช่ถูกคอครับ แล้วก็ยั่วยุยุยงกันจน งอกออกมาอย่างสนุกสนานเลยครับ
ไม่มีไม่ขัด จัดให้ตลอด
อืมไม่ขัดจัดให้เราขัดอยู่ประมาณ
ไม่
0.1%
อ๋อ เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าทั้งทำด้วยแล้วก็เป็นโปรเจกต์ร่วมด้วย
ใช่ครับทำเองด้วยแล้วก็ทำร่วมด้วย
ก็เลยไม่เคยขัดกันเลย โอ้อย่างเงี้ยอนาคตก็พุ่งพลาดแน่นอน
อนาคตนี้สนุกแน่นอนครับ
นี่
อยาก
นึกถึง Department of Scale เนี่ย นึกถึงอะไรเป็นหลักเนี่ย
นึกถึง Clown นึกถึง DG ครับ
ซึ่งเก็บโหดเลย
ใช่ครับแต่ว่าตัวแรกๆเนี่ยที่เก็บก็เป็นพายครับเราไม่ได้มาถึงแล้วเก็บ
ตั้งแต่ตัวแรกเลยตัวแรกคือเป็นคาวดีจีเลย อันนั้นคืออยากเลี้ยงแล้วนะคืออยากเลี้ยง
DG เลย ใช่ครับตอน
อยากเลี้ยง
แรกที่ได้พายมานี่ก็คือแบบแค่กะว่าจะเลี้ยงเล่นจากตัวแรกเนี่ยก็คือเราไปเดินที่จตุจักรแล้วก็ ไปเจอร้านก็ตอนนั้นก็ร้าน Sexy ballpython นะครับแล้วก็ไปซื้อโดนเป็น
ครับ
banana pied มาตัวแรก เราก็ว่าจะทำแบบตอนนั้นเรายังมือใหม่เราก็ดูแล้วเฮ้ยเราอยากทำไอ้ banana axanthic pied อะไรเงี้ยครับก็เลยไป ดูพวก axanthic het pied
ก็เลยได้เจอเพื่อนหนึ่งคน
เสร็จแล้วเนี่ย ใช่เราก็ไปเจอเพื่อนกับสมิธครับเนี่ยอยู่เนี่ย
<laughs> เจ้าของเพจอะไรพี่
ฮะเจ้าของเพจ
เจ้าของ
Ghost Keeper
นี
ขอโปรโมท่ให้เพื่อนนิดนึง
นี่ ก็เลยเป็นที่มาของคำนิยามว่าไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ใช่ไม่เคยขาดจัดให้ตลอดจัดกันทั้งคู่เลยจัดจน แหมคนหนึ่งก็60อีกคนหนึ่งก็40
รวมก็100กว่าตัวละ
<laughs> ใช่ครับ
และเสน่ห์ในคาวดีจีที่ พี่วิทย์ชอบเนี่ยเสน่ห์อะไรของมันคืออะไรพี่
Clown เนี่ยผมชอบ clown ใส่ที่เป็นพวก pattern จัดๆเยอะๆแล้วก็ DG เนี่ยคือผมชอบพวก contrast แล้วก็ยิ่งพอยิ่งโตอย่างเงี้ยครับมันก็ยิ่งสวยเนาะ contrast มันก็ยังอยู่ ก็เลยเป็นที่มาที่อยากทำเกี่ยวกับพวกกลุ่ม DG Clown Krypton DG อะไรอย่างเงี้ยครับ
และใน40ตัวนะครับ combo ที่อยากเห็น combo ไหน
combo ที่อยากเห็นใช่ไหม
ครับผม
Clown เนี่ยผมอยากจะเห็นเปอร์ GHI Leo Mo Clown ตัวเต็ม
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น World First ด้วย
เหรอฮะ อันนี้ผมไม่รู้เลย
อ๋อ
แต่ว่ารู้
ถ้าได้ World First มาตั้ง AK ไว้นะครับ AK ของมัน
ผม คงคือผมนึกภาพไม่ออกว่า มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแต่เดาๆไว้ก่อนก็ชื่อว่า Black Hole ครับ
นี่ หลุมดำ <laughs> แล้วถ้าดีดนิ้วติ้งหนึ่งตัวตอนหน้าเลยตอนเนี้ย
ถ้าอยากได้หนึ่งตัวใช่ไหมฮะ
ดีดเองนะติ้งมาตรงหน้าเลย
ตึ้งมาตรงหน้าเลยเนี่ยผมอยากได้ EG Clown ครับ
ก็คือมาต่อยอดเลย
ครับแต่ว่าก็
ตัวผู้ตัวเมียครับ
โดนมาก็คงจะจนเลยตอนนี้ <laughs> ถ้าผมอยากได้ตอนนี้ก็อยากได้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียครับตัวผู้ตัวเมีย
แต่จริงๆตัวผู้ก็ดีนะครับเอามาแจก
รีบเน้นไว
ใช่
งั้นก็ ดูแลว่าชอบประมาณไหน เริ่มต้นได้ยังไงชื่อที่มาของเพจเป็นไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูงูของพี่กันดีกว่า
โอเค
โอเคครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูงูของ Department of Scale
โอเค ก่อนเราจะไปดูขอแนะนำผู้ช่วยกันนะครับ
นี่
นี่ผู้ช่วย
<laughs>
โอเค มา
โอเคเริ่มตัวไหนดีพี่
เริ่มตัวไหนก่อนดี เอาเริ่มจาก codominant ก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องมี
ได้ครับผม
head
ได้ครับผมได้ครับผม
โอเคมาดูของดำคือของดีก่อน
นี่ ตัวนี้เป็น
GSI Leo YB ครับ
นี่เราโตมาทำไมวะเนี่ย
นั่น
ดูตัวนี้ก็ได้จริง
โอ้ยแต่งตึง
ดูนี้ยิงดูตัวนี้ก็ได้พี่
โอเค
โอเค ทำไมถึงชอบตัวนี้ชอบไหมพี่ชอบไหม
ใช่ผมชอบมันดำๆดิมันดำลึก
ดำลึกนี่ เป็นตัว
เป็นตัวผู้
พ่อพันธุ์ทันดี
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้แน่นปักไง
แน่นมากน่าจะหิวครับ วันนี้
หิวหนู
หิวหนู
อ๋อนึกว่าหิวเลือดมือแล้วใช่
<laughs> วันนี้สงสัยโดนแน่เลย
มาถึงโดนฉก
โดนฉก
เอา โอ้ส่งอะไรไปไม่ฉีกเลย
โดนงูเพิ่ม
โดนงูโบงูเพิ่มอะไรอย่างงี้โอเค
อันนี้ครับงอนโป้งโป้งครับ
แล้วตัวนี้ที่
ตัวนี้ชื่องอนโป้งโป้ง
ทำไมถึงต้องชื่องอนโป้งๆครับพี่
เพราะมัน กินนิ้วน้องไป
อ๋อที่แปะคือน้องสาวแปะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
GHI Fire Head Red YB ครับ
HRAYB
ใช่ใช่ HIA
ตัวผู้เหมือนเดิม
ตัวผู้ครับตัวผู้โอเค
นี่ครับนี่ ไม่มีป่วยแน่นอนที่นี่
มีผู้ช่วยดีอย่างนี้ครับ เอาอันนี้ก็เป็นตัวเมียครับ codominant เหมือนกัน
อันนี้เป็นโอ้สวยว่ะ
อันนี้เป็น Black Pastel Calico YB Posfire
หาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก พี่ต๊อดครับ
โอ้โห สวยอะ สวยจริง
ใช่
ใครสนใจตัวนี้นะครับ
ไม่ขายไม่ขายตัวนี้เก็บครับเก็บ
<laughs> โอเครอลูกไว้รอลูกโอเคตัวผู้ตัวเมียพี่
รอลูก ตัวเมียครับตัวเมีย
โอเค
ใครสนใจรอลูกได้ครับ
ไม่รู้จะออกมาแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นสิ <laughs> เฮดคลาวมันดีกว่า
มาล้างมือครับล้างมือครับ
อันนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากหนึ่งตัว อันนี้เป็น Pinto Pied ครับ ชื่อน้องเคส
เจอพี่ น้องอะไร
น้องเคส
เคส
เคส
อ๋อ อ่า
ชอบหัวเขาหัวเขาสวย
อืม
เหมือนใส่หมวกก็เลยชื่อเคส เหมือนแบบเป็น
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีหน้าไม้เนี่ยหน้ามาเตอร์
ใช่ใช่ ผมบ๊อบ
<laughs> ผมบ๊อบด้วย
ให้คนนี้ถือ ตัวสวยๆมันเหมาะกับผู้หญิงสวย
นี่ ตัวเมียใช่ไหม
ๆ ใช่ครับตัวเมีย
ปีสิ้นปีนี้คือทำปะ
ซึ่งปีนี้ทำ
ทำพาย
ใช่ครับทำให้
อ๋อ โอเค นี่เป็น
อันนี้เป็น Enchi Pied ครับ ตัวเมีย
สีนะพี่นะ ตัวเมียเหมือนกัน
ตัวเมีย
อีคีพาย อนาคตก็คงมีแผนเข้าเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตีเป็นเฮดหรือเป็นตัวเต็มถ้าอนาคตทำมา
ตีเข้ากับอีกตัวหนึ่งเป็น Het อาจจะเข้า Halfman
ก็คือจะทำเป็นพายเต็ม
ใช่ครับ pied เต็ม
ฟืบ
มี pied อีกตัวในบ้าน อันนี้เป็น YB Pied
อืม ตัวนี้คือเลือกเอง
ใช่ครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้อเดียวกันอยู่ที่ Ghost Keeper แต่ว่าของเขาเป็น Super Pastel
อืม อืม
ตัวนี้จะเป็น YB Pied อย่างเดียว
อ่า เอาเรื่อง
ต่อไปเป็น Het Clown ครับ
นี่คือ het clown ทั้งหมดทั้งซีรีส์
ใช่
จะเห็นต่อไปนี้คือเป็น het clown เลย
ใช่ ต่อไป
เลือกเอง
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าความแตกต่างของทาง Ghost Keeper กับ Department จะแบบการเลือกเก็บเพชรจะแตกต่างกันไง
จริงๆไม่ได้ต่างกันเยอะ
สุดท้ายดำเหมือนกันหมดทั้งสอง
จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากครับแต่ว่าอันนี้เป็น
อ่า
Black Pastel Enchi Het Clown
อื ม
ดูความส้ม
อืม ส้มตัวจริงส้มมากนะครับบอกก่อนเลย สนใจก็คือ inbox มาเอาไม่ใช่
ตัวนี้เหรอ <laughs> ตัวนี้เก็บ
อ๋อโอเค
<laughs> รอลูกครับ รอลูก
อ่า
มี ให้เห็นแน่นอน
2000 hour later หยอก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 แล้วใส่
เปิดมาออกหมดเลยป่ะ
แล้วใส่มีมให้แล้วใส่มีมให้
จริงๆมีอันนี้ครับAxanthic ตัวที่ไปทำให้เจอ Ghost Keeper
อ๋อนี่นะครับ Axanthic Het Pied บ้านนู้นมีบ้านนี้ก็
มี
มีนี่ คือจุดเริ่มต้นวันนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นฮะ
ดีทำให้เราได้เจอกัน
ใช่
จะใส่เพลงให้แต่เราก็หากันจนเจอ
<laughs>
หยอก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 
Mahogany Enchi Het Clown
ไม่ใช่สองบ้านนี้เหมือนกันด้วย นี่ก็มอกกันนี่จีนี่ก็มีนะ ตัวนี้ เหมือนกันเป๊ะเลยนะฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้
ใช่อันนี้ผมชอบ
ไม่ต้องโคด้วยกันแล้วถ้าแบบถ้าหยิบเหมือนกันนี่มันจะจับ
อันนี้ผมชอบลายมันเป็นตัวการ์ตูนเนี่ย
ใช่ใช่สีมันคนละ
สีจะไม่เหมือนกัน
มอกกานีเอ็นชีฮิตคาว ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้เป็น พูดเอาแล้ว
GHI Leo Mo Het Clown
ดำจริง มีชื่อไหมครับมีชื่อตัวนี้ต้องมีชื่อนะครับตัวชอบต้องมีชื่อ
ตัวนี้ผมชอบมาก ตัวนี้ยังไม่มีชื่อครับ
อ๋อ ตัว
อะไรนะตัวเมีย
GI
Leo Mo Het Clown
โอ้ย ธรรมดาอันนี้แหละที่เป็นอะไรที่ไปเป็น โฮแบ็ก
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวรอดูเลย AK ปีหน้าเอาไป
เป็น Black Hole Black Hole ใจเย็น
โอ้โห เฮ้ยอันนี้มี
แต่ตัวนี้ผมชอบมาก
ช็อตนี้มีช็อตให้ด้วยเนี่ยไม่ธรรมดา
ตัวนี้ผมชอบมาก ลายมันดูแบบว่าเป็นอะไรเหมือนเป็นแบบว่า เป็นควัน แบบ เป็นควันธูปอ่ะ
ฮะเป็นความทุกข์ซะแล้ว ก็เลยจัดมา
ใช่ครับ
นี่ GI โมเอ้ย GI
เลียว
ลีโอ
โม
โม
โอเค
เดี๋ยวคอนไฮไลท์เดี๋ยวค่อยไปดูท้ายๆนี่ ตัวนี้ ก็คือ
Banana Spot Nose Clown ครับ
มีไม่มีไฟไม่มีไฟมี
ไม่มี
เป็น
เป็น
บาน่าส ปอต
Banana Spot Nose Clown นี่เป็นตัวเมีย
ตัวนี้ก็คือมีแผ่น เข้ากับ
ใช่ครับ อันนี้จะเข้ากับBlack Pastel Enchi Het Clown ตัวเมื่อกี้
ธรรมดา
แล้วก็อันนี้เป็น Lesser Krypton Or Cryptic
นี่นะครับโอ้โห
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวที่ขายอยู่
มีตัวนึง
ลืมไปเลยตัวที่ขายอยู่เนี่ย
สีเขียวนี่คืออะไรพี่
อันนี้ครับจริงๆเป็นน้ำหนักแต่นานนานมากแล้ว
อ๋อโอเค นี่เผื่อใครอยากทำนะครับเหมือนแบบชื่อเขาคืออะไรนะ Department ที่แปลว่าการเก็บ
Department ก็คือเป็นแผนกก็ได้ครับ
แผนกนะครับดูครับการแบบจดสถิตินะครับที่คุณเห็นโพสต์อิทต่างๆนี่คือ การลอกคราบ
ใช่การล็อกครับ
การให้อาหารใช่ไหมแล้วก็มีน้ำหนักจดไปด้วย
จริงๆพวกการให้อาหารกับน้ำหนักเนี่ยผมจด ในพวก Excel ใช่แต่ว่า
ให้สมกับ ชื่อความหมายของฟาร์มเลย
ใช่ใช่
นี่แผนกเก็บงู สถิติ stat รายละเอียดมีทุกอย่างหมดเลย
ใช่
คุณอยากรู้ตั้งแต่ประวัติการเกิดการกินมื้อน้ำหนักบอกหมด
บอกหมดเลยครับ
เอาไปเลยก่อนซื้อไปคุณได้ทุกอย่างแน่นอน ตัวนี้เป็น
อันนี้เป็น GHI Clown ครับ
สวยนะ
นะ
สวยอะ นี่ อันนี้คือพ่อที่ไปเข้าตัวโน้น
ตัวนี้ ใช่แต่ว่าตัวนี้ผมก็ปล่อยถ้าเกิดทักมาคุยกันก็สนใจก็
นี่ ทำไมเปลี่ยนอะไรเมื่อกี้ แบ็คโฮก็ไม่เกิดเลยพี่
นะ
ใครเนี่ย
เดี๋ยวผมมีของ Ghost Keeper Project ร่วม
อ๋อก็มีเป็น GI เหมือนอันคอมโบคาวกัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับแบ็คโฮเกิดแน่นอนครับทุกคน
แบ็คโฮนี่มาแน่ต้องมาแน่นอนครับ
นี่ มาได้ไหมจ๋า สนใจ ปล่อยอยู่
ปล่อยอยู่
inbox เข้ามา
ใช่ครับ
ราคารุนแรงครับเผื่อครับ
ราคาก็ตามชื่อมอครับ
นี่คิดว่า
ก็ ประมาณนึงครับไม่รุนแรงครับไม่รุนแรง
เรา inbox มาคุยดูก่อน
มาคุยกันนะ
ถูกใจลดได้ ลองมาคุยก่อนนะพี่นะ
ใช่ครับมาคุยกันก่อนได้ แต่ว่าถ้า เดือนหน้าแบบไม่ได้ปล่อยออกผมก็เก็บละ
เดือนหน้าอ๋อคือปล่อยออกแค่เดือนนี้เดือนเดียว
ใช่ครับ
เดือนมีนานี้
ใช่
อีก10 กว่าวัน
ใช่
โอเค
อันนี้เป็น Pastel DG ครับ
สาย
Enhancer Lime
จริงๆนวลเนียนมากนะครับบอกเลย สวยจริงสวยจริงสวยจริง
นวลเนียน
ตัวเมียเหมือนเดิม
ใช่ครับ จริงๆมีตัวที่เป็น HDG อยู่ครับตัวนี้จริงๆก็ขายอยู่
ขายด้วย
ใช่แต่ว่า
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้เป็น OD HDG สายเดียวกับเนี่ยครับสายเดียวกับตัว
ODHEG
Pastel DG ข้างบนเมื่อกี้
แต่ตัวนี้เป็น H มา
ใช่นี่เป็น H
ตัวเมียเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้จริงๆก็จะขายถึงแค่
ขายตามมาเลย
สิ้นเดือนเนี่ยครับแล้วก็จะไม่ขายอีกแล้ว
แต่คือคลิปไปลงเดือนหน้านะ <laughs> หยอกหยอก
เพราะว่า
ไม่คนเห็นเดือนคลิปเมษาทำไงพี่
เพราะจริงๆเริ่มคิดแล้วว่า เราอยากเก็บแล้วเพราะว่า
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปเดือนนี้ครับเดือนมีนาให้
<laughs> ตัวนี้ผมเริ่มจะอยากเก็บแล้วเพราะว่าตัวเต็มมันสวยพอตัวเต็มมันสวยผมก็เริ่มอยากจะเก็บเอาเนี่ยเข้ากับตัวนี้
นี้
จะได้ออกมาแบบว่าตัวสวยๆออกมา
โอเค
อันนี้ Enchi DG ครับ
ต้องมี
ใช่
โปรเจกต์ร่วม <laughs> หยอกหยอก
โปรเจกต์ร่วมก็น่าทำนะ
นี่ฟังนะครับนี่มีการกระซิบบอกโปรเจกต์ร่วมได้ทำครับ
จริงๆมี Pixel ครับที่เป็นตัว
อุ้ยนี่ ตัวนี้เป็น
Pixel File ครับ
นี่ที่นี่ใครเขาเก็บตัวเดียวใช่ไหมพี่เก็บกี่ตัวพี่
2ตัว
ไหนอีกตัวไหนอีกตัว
ตัวอยู่ข้างล่างลอกคราบอยู่เอ๊ะกำลังเข้าคราบอยู่ครับ
อ๋อที่นี่เก็บ 1.1 Pixel File นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เอาเรื่อง เชื่องติดมือไม่ใช่
เชื่องและติดมือครับ
นี่ครับ Pixel ที่กำลังแบบ มาเป็นกระแสนะครับนี่ครับทำเป็น 1.1 Pixel File นะครับเขาจะเข้ากันทำเป็น Super File Horse Super Pixel ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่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 หยอกนะครับใครรออยู่ก็รอเลย
<laughs> เดี๋ยวนะ
ปีหน้า
ปีหน้าครับมาแน่
ตัวนี้ตัวผู้นี่
ตัวนี้ตัวเมียครับ
อ๋อนั้นตัวนี้ก็รออีกปีหน้าส่วนสิ้นปีนี้ก็คือตัวนั้นจะทำงานแล้ว
อันนี้ต้องรออีกปีหนึ่งใช่ ใช่ครับส่วนตัวผู้เนี่ยเข้าคาบอยู่นี่
นี่ใครเก็บหนึ่งใครเก็บกันตัวเดียวนี่2ตัวครับผมตัวนี้เข้าคาบ แสดงว่าและเหลืออีก2ตัวไฮไลท์นี่
โอเค
ก่อนจะไปเดอะลาสเรามาเจอตัวไหนกันดีพี่
ต่อ โอเคตัวนี้ครับตัวนี้เป็น DG Het Clown
นี่ครับ DGH ข่าว 5,000 นะครับใครสนใจ
5,000 5,000 เหรียญ หมื่นเหรียญครับหมื่นเหรียญ
นี่ขอถ้าคุณอยากได้คือ90,000 เหรียญ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ขึ้นยิ่งกว่าหุ้นอีก
ฮะจริงๆจริงๆไม่ขายตัวเก็บ
อ๋อ โอเคครับเป็น part เป็น DG
เป็น DG Het Clown
H นี่ซึ่งเขามีโปรเจกต์นะครับที่คนจะไปดูเลย
ใช่
ท็อปที่สุดของถ้าออกมาเลย
ใช่ครับ
เป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้
นี่ pairing ที่เขา วางไว้ครับ
Cinnamon DG
นี่ H
Het Amur
โอ้โห
Het Cryptic นี่ครับ
นี่ เป็น cinnamon
DG ครับ
โอ้โห เก่งเหมือนเจ้าของ
เก่งมากน่าจะหิวครับวันนี้วันให้อาหารพอดี
นี่ครับใครรออยู่ ก็ติดตามไปเลย Department of Stone of Stone of Scale
Scale
Stone
<laughs> ตัวนี้ยังไงปีหน้าได้มีเข้าอย่างน้อยต้องมีมากกว่าหนึ่งแม่แน่นอนครับ
นี่ ซึ่งก็คือไม่ได้เข้ากับ Het Clown แล้วครับไม่ใช่หยอกหยอกก็จะเข้าพวก Het Clown ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือไม่ก็เป็น DG Combo ที่มี Het Clown ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปทำตัวเต็มไปเลย
ใช่
งั้นก็ใครติดตามอยู่ก็ประมาณนี้นี่แค่น้ำจิ้มนี่แค่น้ำจิ้มนี่แค่น้ำจิ้มใช่ไหม
ตัวข้างล่างนี่ก็ ใช่ครับนี่แค่น้ำจิ้ม
เดี๋ยวรอของจริง สิ้นปีนี้รู้เหลือง
สิ้นปีก็ ใช่เราจะได้เห็นออกมาน่าจะหลายคู่อยู่ครับ
นี่ โอเคครับประมาณนี้สมมติแบบถ้ามีแบบมีคนแบบ มาถามพี่วิทย์ว่าพี่วิทย์ครับผมอยากเริ่มเลี้ยงงูเนี่ยแบบทำไงดีครับพี่อยากให้พี่วิทย์แนะนำหน่อยพี่
อยากให้เริ่มจาก ไปดูข้อมูลกันครับ มี งูแนวไหนที่เราชอบ ใช่พอเรามีงูแนวไหนที่เราชอบเนี่ยเราก็ไปศึกษาต่อว่ามันต้องทำอะไรบ้างที่จะให้ได้ตัวที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ
ก็คือให้โฟกัส
ใช่
หากไปศึกษามาเพื่อโฟกัสเราจะได้ไม่บานปลายงบบานปลายใช่ไหม
ใช่ ครับแต่สุดท้ายผมจะบอกความจริงที่โหดร้ายครับ ตัวสุดท้ายไม่มีจริงครับ
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มี
โอ้พี่วิทย์ก็ ไม่มีอยู่จริง
<laughs> ผมก็คิดว่ามันคงไม่มีตัวสุดท้ายครับ
แสดงว่าต้นคลิปที่คนดูไปนะครับบอกว่าจะหยุดแล้วนี่นะครับท้ายคลิปนี่คือมีคำตอบว่า ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง
โอเคแล้วก็อยากให้พี่วิทย์เนี่ยฝากงาน BBF ที่จะเกิดขึ้นเดือน 9หน่อยพี่
<laughs> สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงนะครับก็ สามารถไป เยี่ยมชมงาน BBEP ในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง breeder มือใหม่มือเก่า แล้วก็มีงูสวยๆให้ดูเยอะมากครับ เพื่อนๆสามารถไปเจอพวกเราได้ที่งาน b w e b นะครับ ที่ซุ้มคนบ้างูนะครับ
สำหรับใคร FC ครับของอะไรนะ Depart
Department of Scales
อ๋อ Department of Scale เนี่ยสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างพี่
ได้ทาง IG แล้วก็ใน Facebook ครับ
เป็นเพจชื่อเดียวกันเลย
ใช่ Department of Scales ครับ
ครับ
แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราจะใช้ IG เป็นหลักครับ แต่ว่า Facebook เนี่ยเราก็จะมีอัปเดตตามใน IG เหมือนกัน แต่ว่า IG จะเร็วกว่า
นี่ก็คล้ายๆกับทาง
คล้ายๆกับของ Ghost Keeper
และอยากไปเจอมีกลุ่ม Open Chat นะพี่
Open Chat สามารถติดตามได้ทางคนบ้างูครับ
ก็คือเดี๋ยวขึ้น QR code ให้มุมนี้ก็คือไปเจอได้เลยโอ้ยตามมาจาก
ทางนี้นะ
YouTube ครับอยากมาเจอแอดมินวิทย์เองเลยครับนี่ พูดคุยได้หมดใช่ไหมพี่
<laughs> ได้ครับ
inbox มา
Inbox
โอเคครับงั้นวันนี้ก็
มาคุยกันได้ครับ
ประมาณนี้ขอบคุณวิทย์มากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับตาม Department of Scale เนี่ยสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็เป็นพวก Facebook ค่ะ แล้วก็เป็น Line Official แล้วก็ IG ค่ะ
ไลน์วิเชียจะมี QR code ให้ชื่อว่าอะไรครับไลน์
ก็เป็น Department of Scale เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ Department of Scale ผมว่าใครที่เป็น FC แล้วก็หรือชอบ DG Cloud บ้านนี้ไม่ควรพลาดควรติดตามเป็นอย่างมากนะครับ อะไรเด็ดอะไรดังสิ้นปีนี้มีแน่นอนหรือมีตัวขายอยู่บางส่วนลองติดต่อไปครับ เช่นเคยพูดมันทุกคลิปอะ วันหน้าไม่รู้เป็นไงแต่วันนี้ลาไปด้วย Department of Scale สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ